สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่ด้านหลังครับผมพามาดูครับ ISUZU SPARK ครับตอนเดียวนะ สีขาวครับปี 2018 นะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu ครับ D-MAX Spark เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลเกียร์ธรรมดาครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีขาว นี่ติดตั้งแคลรี่บอยแบบทึบมาให้นะครับ รถยนต์เป็นปี 2018 ครับ นี่พาเดินดูรอบๆนะครับ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสำหรับรถยนต์ตอนเดียวนะ เลขไมล์ครับ 187,177 กิโลเมตรครับนะเกียร์เป็น ธรรมดาครับ6 สปีด ระบบแอร์ครับวิทยุนะ กระจกเป็นมือหมุนนะครับ เป็นเบาะหนังครับสีเทา นี่ รถมีอยู่หลายคันเลยนะครับอันนี้ผม เอามาออกมาให้ดู1คันนะครับทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ ทำความสะอาดแล้วก็ สวยเลยครับ รถยนต์เป็นปี 2018 ครับจดทะเบียน 2561 นะ เครื่องยนต์ 1.9 ครับดีเซล นี่ภายในทำความสะอาดแล้วนะครับอันนี้ เอาออกมาให้ดูสักหนึ่งคันนะมีอยู่หลายคันเลยครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แคลิบอย อาจจะไม่ค่อยสวยนะแคลิบอยอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่า แต่ก่อนเขาติดสติกเกอร์นะครับก็เลยพอลอกออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะอ่ะนี่ สติกเกอร์ประมาณนี้ครับนี่เป็นประมาณนี้นะเห็นไหมฮะคันนี้ ครับรถประเภทเดียวกันนะปีเดียวกันครับ อันนี้ลอกสติกเกอร์ออกไปแล้วนะครับอาจจะมีรอยอยู่ บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ISUZU ตอนเดียวนะครับเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลครับเกียร์ธรรมดา ปี 2018 ครับผม ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถกระบะ ISUZU ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้นะ ผมมีจัด โปรนะครับอยู่ 17 คันนะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับตอนเดียวนะมีแครี่บอยนะครับมันมีปี 16 17 18 นะครับตัวนี้เป็นปี 18 นะผมเอามาให้ดูนะ ราคาตั้งอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นราคาที่จัดโปรนะก็ทั้งหมดเลยราคาเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 16 17 18 นะ 229,000 บาทครับนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับหรือ ออกรถเริ่มต้นที่ 5,000 บาทก็ได้นะครับมันจะมีหลายรูปแบบนะครับก็ลอง ติดต่อเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับก็ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 3,600 บาทครับผมนะ ถูกมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับผมอยู่ที่บางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะ เป็นโกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับรถเยอะมากๆเลยนะครับราคาตอนนี้อัปเดตหมดแล้ว ทั้งหมดเลยนะครับทุกคันนะลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็น4ประตูกระบะแคปรถเก๋งรถตู้นะครับราคาปรับลดลงหมดเลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Everybody.